สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่องทาง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมอมาทำคลิป Pick a Deck นะคะเพื่อนๆ ในหัวข้อ จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะนะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเป็นวันสงกรานต์ไทยนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ตรงกับปีใหม่ไทยนะคะ เราก็อยากจะรู้ว่าจะมีเหตุการณ์ใดนะที่เกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะนะ วันนี้มีให้เลือกทั้งหมดสอง deck นะคะ เริ่มจาก deck ที่หนึ่ง Wristen Tarot นะคะ แล้วก็ deck ที่สอง นะ The Rider Tarot นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็เลือกนะคะ เลือก deck ที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆเนาะ deck ที่หนึ่งและ deck ที่สอง เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขอเปิดพลังงานหน้าไพ่ deck ที่หนึ่ง Wristen Tarot เป็น deck แรก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก The Wristen Tarot นะคะ แม่หมอขอเปิดนะพลังงานหน้าไพ่นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานหน้าไพ่นะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ พลังงานของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละเสี้ยววินาทีเนาะ เพราะว่าสถานการณ์ตัวตนของเราเนี่ยนะ เวลาเราทำบุญหรือแม้กระทั่งการคิดการลืมตานะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นั่นคือสามารถจะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงด้วยพลังงานตัวตนของเรานั่นเองนะ คุณได้ไพ่ของ สี่ถ้วย แล้วก็สิบไม้เท้า ตามด้วยไพ่ของ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ Six of Cups หกถ้วยนะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์สำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะ เอ่อ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆกลุ่มนี้หมายเลขนี้นะคะ หรือเด็กนี้เนี่ย คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอสมควร สิบไม้เท้านะ ถ้ามีงานก็คือช่วงเนี้ย ที่ผ่านๆมาเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักหนาสาหัส แล้วมันก็ถึงเวลาที่จะได้ผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆเนาะ เอ่อ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ถ้ามีประเด็นกันนะ แม่หมอคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยอย่ากอดเก็บความรู้สึก แล้วก็ไม่ค่อยเปิดใจรับใครนะคะเนาะ เอ่อ เพราะว่า บางทีเหตุการณ์ที่เพื่อนๆกลุ่มนี้ได้เจอเจอก็คือสถานการณ์ เหมือนคนที่มีบาดแผลในเรื่องของความรักค่อนข้างทุกข์มาก เครียดวิตกกังวล แต่ก็ปล่อยวางหรือลืมกันไม่ได้นะถามว่ามีคนอื่นๆมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ไหมมีนะคะ แต่ว่าคุณไม่ค่อยเปิดใจรับ เหมือนคนที่มีกำแพง เหมือนคนที่ไม่ค่อยนะ จะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาถึงตัวตนเราได้ง่ายๆนะคะ ทีนี้สถานการณ์นี้นะ เมื่อไพ่เจ็ดไม้เท้าเกิดขึ้นแล้วก็หกถ้วยนะมีโอกาสที่คนเก่าๆ คนเดิม คนที่เราเคยคบเคยคุยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยคบในสมัยเด็กสมัยประถม หรือรักครั้งแรกเรียกว่ารัก puppy love เนาะสมัยเด็กๆนะคะเพื่อนๆนะวนกลับมาอีกครั้ง หรือเป็นคนที่ เคยทำงานร่วมกันนะแล้วก็จบงานนั้นไปก็ห่างหายกันไป จะได้กลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะนะเหมือนคุณกับเขาเนี่ย อยู่ในช่วงที่ต่างฝ่ายต่างมีปัญหา ต่างฝ่ายต่างต้องไปแก้ไขอุปสรรคของตัวตนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่สมควรก็มีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะสานสัมพันธ์กันอีกครั้งนะ แล้วก็ไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะคะยังบ่งบอกได้อีกว่าเนาะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครที่คบกับคนไกลนะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนา มีโอกาสที่จะได้หวนกลับมาติดต่อสื่อสาร ถ้ามันมีปัญหาเรื่องของระยะทางนะปัญหาการเดินทางปัญหาการติดต่อสื่อสารนะบางท่านเนี่ยนะอยู่ในช่วงที่โหมงานหนักทำงานหนัก และ เมื่อถึงเวลานะคะก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝัน คือได้กลับมาติดต่อสื่อสารกันนั่นเองนะคะ ขอดูนะ energy บทสรุปนะคะ ปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะ ปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ Page of Swords เด็กหนุ่มผู้ถือดาบ แล้วก็ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ เจ็ดดาบเจ็ดเหรียญนะคะเพื่อน Three of Cups ว้าว ดีใจด้วยเนาะได้ไพ่การเฉลิมฉลองนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ Five of Pentacles ห้าเหรียญ ต้องบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะนะ บางท่านอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะ ชีวิตเหมือนคนที่ต้องต่อสู้อย่างเดียวดายนะคะนะไม่ค่อยมีตัวช่วยหนักหนาสาหัสเนาะแล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะมีความดื้อนะคะมีความซนหรือมีอีโก้บ้าง เป็นคนไม่ค่อยยอมใคร ถ้าดื้อเขาเรียกว่าดื้อระดับหัวชนฝานะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างขยัน บางท่านอาจจะทำงานพืชไร่นะทำการเกษตรลงทุนลงแรงไปแล้วจะมีผลสำเร็จจะได้กำไรดีนะคะเนาะหรือบางท่านถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์ กลับมาติดต่อสื่อสารกันอีกครั้ง และครั้งนี้ ถึงขั้นมีงานรื่นเริง หรืองานวิวาห์งานเฉลิมฉลองนะคะ หรือคุณกับเขาจะได้เจอเจอกันนะ คืนดีกันนะคะ เนื่องจากไปงานเพื่อน มีงานรื่นเริง งานเฉลิมฉลองที่เราจะได้ไปเจอเจอกันนั่นแหละนะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องแม่หมอด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆเด็กนี้นะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่หมอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้พบกับเด็กที่สองต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองนะคะ ในหัวข้อเหตุการณ์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะ เนื่องจากไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ วันสงกรานต์นะ สิบสาม เมษายนนะคะ แม่หมอขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองนะ สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ สิ่งใดเหตุใดเหตุการณ์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะ เพราะการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะ ใบแรกคุณได้ เจ็ดถ้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย The Hermit แล้วก็ไพ่ของ เก้าไม้เท้านะ High Priestess นะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าเพื่อนๆเด็กนี้นะ ตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์นะคะนะ ถ้าเป็นท่านหญิงก็มีความสวยสดงดงาม หรือถ้าเป็นท่านชายคุณก็มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม แต่ทีนี้เสน่ห์ของคุณเนี่ยนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีโอกาสนะคะ ได้รับของขวัญของฝากของมีค่าของกำนันต่างๆนะ เจ็ดถ้วยนะ สภาวะนี้ได้จากความหลงไหล ได้จากความรัก นะ ได้จากการที่เขาเนี่ยนะ เอ่อ มีความรู้สึกว่านะปล่อยวางคุณไปนานนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมันเงียบห่างหายกันไปนาน The Hermit สภาวะที่คบกันแล้วห่างหายไปเงียบไปแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันก็กลับมาติดต่อสื่อสารอีกก็เป็นไปได้ กลับมาโดยมีข้าวของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเครื่องประดับ ไม่ว่าจะเป็นเงินนะคะนะมาให้แก่คุณ ต้องบอกว่าไพ่ของเก้าไม้เท้าบ่งบอกว่าที่ผ่านมาบางครั้งบางท่านนะคะ อาจจะมีประเด็นมีปัญหานะเหมือนคนที่ถูกตีหัวแล้วก็มีผ้าพันที่ศีรษะนะคะ และก็ยืนรอนะเหมือนอยู่ไกลกันด้วยบางท่านนะนะคะ มีเรื่องของปัญหาระยะทางปัญหาการเดินทาง ปัญหาการติดต่อสื่อสาร หรือบางท่านถึงการ ถึงการปิดกั้นใจกันคือการบล็อกการติดต่อสื่อสารก็ได้ถ้าผ่านทางโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็สถานการณ์เนี่ยบางครั้งดูใจกันยาก เขาก็ดูยากเราก็ดูยาก The Hermit เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่รักงานศิลปะ รักความสวยความงามนะคะนะ แล้วก็ทีนี้ชีวิตของคุณเนี่ย ภาพของ High Priestess นะคะ ระวังให้ดีนะว่าตัวตนของเราอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เขามีเจ้าของแล้วนะ หรือได้กำนันอของฝากนะคะ ได้การอุปถัมภ์จากคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ เราอาจจะตกเป็นบุคคลที่อยู่ในสภาวะคบแบบเปิดเผยไม่ได้ สภาวะอึมครึม สภาวะที่ หลบซ่อนนะคะนะ เพราะไพ่ High Priestess คือสภาวะกลางวันกลางคืน มีทั้งสิ่งที่เรียกว่าดำและขาวอยู่ในตัวตนนะ แล้วก็ตัวตนของคุณเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆอะนะคะ เป็นคนที่ถ้ากลางวันเนี่ยบางครั้งหงุดหงิดง่ายนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือนเอ่อพวกที่คิดมากคิดเยอะนะคะ หรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ บางคนบอกว่านะก็มันหงุดหงิดมันหน้าร้อนค่ะแม่หมอนะคะ ช่วงนี้เนาะ แต่ว่าเวลากลางคืนคุณจะดูสดใสสวยงามมากๆ แล้วเวลาแต่งตัวเนี่ยสวยมากๆ ถ้าเป็นท่านชายก็ มีออร่านะคะ ต้องบอกแบบนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้นะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ขอขยายเพิ่มเติม ขอขยาย energy เพิ่มเติมนะคะ Justice นะคะนะ เหตุการณ์ที่คุณจะได้เจอเจอหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Ace of Cups ตามด้วยไพ่ของ Empress แล้วก็ The Star นะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ อะไรที่มันยังไม่ถูกต้องนะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมไพ่ Justice มาแล้วเนาะ แล้วก็ไพ่ Ace of Cups คือการเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ จากที่มันหายไปนาน จากที่นิ่งเงียบนะคะ แล้วก็เดาใจไม่ถูก เดาทางไม่ถูกเนาะ เขาคิดว่าคุณคือ Empress ของเขา Empress ในที่นี้ก็คือคนที่มีความเก่งในทุกด้าน ถ้าเป็นท่านหญิงคุณอาจจะอยู่ในเพศของความเป็นแม่นะ ในเพศของคนที่สามารถ จัดการชีวิตได้ดี มีความอบอุ่น เก่งทั้งงานนอกงานในบ้าน ใครอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขนะคะ เขามองคุณในลักษณะแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วถ้าเป็นคู่ที่ห่างหายหรือนิ่งเงียบกันไปเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะมาสานสัมพันธ์เนาะ อาจจะมีของกำนันแหละ อย่างที่แม่หมอบอกนะคะนะ เขาบอกว่าดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ย ตอนนี้บางท่านนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย มันดูเอ่อเงียบไม่สว่างไสวนะ แล้วก็ต้องเก็บตัว เรื่องในความสัมพันธ์ก็เปิดเผยไม่ได้ ต่อจากนี้มีโอกาสที่จะได้ฉายแสงนะคะเพื่อนๆเนาะ The Star นะ คือสภาวะของคุณมีความพราวมากขึ้น อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อการติดต่อสื่อสาร แล้วมีชื่อเสียง มีคนรู้จัก หรือเป็นคนที่ทำงานกับผู้คนหมู่มาก มีผู้คนรายล้อมนะไพ่ The Star ผู้นี้นะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแสดง มีชื่อเสียงในลักษณะที่มีคนมาตกหลุมรักนะคะ มากมายเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนเอ่อที่เรียกว่ามีความพราว มีออร่าในตัวตนนะคะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้ คนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟ พฤษภกันมังกร รวมถึง เอ่อ อาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอก็จบคลิป deck ที่สองแต่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนาะมีความสมหวังในเรื่องของความรักสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งดีๆเราก็รับไว้นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีเราก็พิจารณาแล้วก็หาทางแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะ อย่าลืมกด ติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆ ที่แม่หมอจัดทำขึ้น ส่วนท่านใดที่ชอบพลังงานตัวเลขใกล้ๆนะคะ วันที่รัฐบาลไทยนะจะออกหมายเลขแม่หมอจะสรุปพลังงานตัวเลขอีกทีนึงนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ